ทุกคนไม่ได้ตั้งใจจะบอกเรนนี่เกิดวันเสาร์ทุกคนจำผิดจำใหม่นะคะ ยกโทษให้พ่อไหมคะ เออมานี่มาบอก ขอโทษครับ นะโอเค จริงๆเราก็
นี่นะคะ เราจะจับ React ดูคลิปตัวเองนะคะ
มาบนเก้าอี้ก่อนลูกอ่ะห้ามลอกกันนะ
เราจะให้เขาดู ตัวเองนะคะ
ห้ามลอกจิน รู้ไหมว่าเรนนี่ชื่อจริงชื่ออะไรคะ ชื่อจริงที่ใช้ในโรงเรียนนะคะที่ไม่ใช่เรนนี่ เรนนี่ห้ามบอกนะเอาเร็วมีเวลานึกน้องไปเอาของเล่นแล้วชื่ออะไร
กัญญาวิน
อะไรนะคะ
กัญญาวิน
กัญญาวินถูกต้อง เดี๋ยวดูดิเรนนี่จะรู้ชื่อจริงของจินหรือเปล่าเอามาเร็วอ่ะไปนี่ไปนั่งไปนั่ง
รักกัน
เมื่อกี้พี่จินตอบมาแล้วชื่อจริงของพี่จินชื่ออะไรคะเรนนี่จินห้ามบอกนะ
รัติการ เร็วๆรัติการไง
ชื่ออะไรคะ
รัติการ
โอ้ยถูกด้วย เรนนี่คิดว่าวิชาอะไรที่พี่จินชอบมากที่สุด นั่งเสร็จเสร็จเสร็จ ที่พี่จินชอบระหว่างภาษาอังกฤษกับศิลปะ พี่จินชอบสองวิชานี้ชอบอะไรมากกว่า ห้ามบอกนะจินอะไรนะ
วาดรูป
วาดรูปคือวิชาอะไร
ศิลปะ
ใช่ไหมจิน ถูกด้วย อ่านี้พ่อถามจิน เรนนี่เพิ่งตอบนะ เรนนี่ชอบอังกฤษหรือศิลปะมากกว่ากัน อะไรนะ
เรนนี่บอกว่ากลืนน้ำลายได้ไหม
<laughs> ได้ได้
ศิลปะ
ชอบอะไรคะ อังกฤษหรือศิลปะ
ศิลปะ
เย้ ถูกอ้าวต่อไปจะถามทีละคนแล้วนะ แล้วแล้วพ่อ <laughs> พ่อก็ไม่เฉลยด้วยเพราะว่าจะไปเฉลยในคลิป พร้อมๆกับคนอื่นที่ได้ดูแล้วจินกับเรนนี่จะมารู้วันนั้นโอเค โอเคอ่า พร้อมยังคะ
โอเค
จินพร้อมยัง
ทำแล้วค่ะ
จินคิดว่าของเล่นที่
แต่จริงๆก็ชอบกระต่ายด้วย
เรนนี่ชอบมากที่สุดคืออะไร รู้ไหมน้องชอบอะไรมากที่สุด
อันนี้ ใช่ไหม
ฮะ
อันนี้
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือรถเมโลดี้
อ่ะงั้นหนูวางเอาไว้วางเอาไว้ที่เดิมเดี๋ยวน้องรู้ว่า เออเรนนี่มี ของเล่นที่เรนนี่ชอบมากที่สุดคืออันไหน
ยังไปหยิบกัน
เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god
อะไรอ่ะ
พี่จินรู้ใจเรนนี่ อย่างนี้ต้องไม่ทำหายนะคะ เข้าใจเปล่า จินคิดว่าระหว่างติดกิฟกับคาดผม เรนนี่ชอบติดกิฟหรือคาดผมอะอะไรนะ <laughs> ข้าบ้าผม เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันเรนนี่ติดกิบเองไม่ได้เลยนี่ไงก็ผมเองได้
โอเค โอเค ระหว่างติดกิฟกับคาดผมอะเรนนี่ชอบอะไร
ติดกิบจะได้เป็นหัวแมว
ติดกิฟเหรอ
นี่ชอบหัวแมว
ไม่ชอบผมลงมาแบบนี้เหรอ
นี่ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเหรอ เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าเลยเห็นพี่จินทำกันบ้านแล้วพี่จินบอกว่าเออ
Swim จินรู้ไหมว่าเรนนี่เกิดวันที่เท่าไหร่ รู้หรือไม่รู้ ไม่รู้เหรอ ยี่สิบเอ็ดเมษาไง เกิดวันอะไรรู้ไหม วันอะไรคะ โอเค เรนนี่รู้ไหมว่าพี่จินเกิดวันที่เท่าไหร่ หกเหรอ เฮ้ย หนูรู้เหรอ เฮ้ย แล้ววันวันอะไรอ่ะ จันทร์ถึงศุกร์หรือเสาร์อาทิตย์ วันอะไร รู้ป่ะ เคยรู้ไหม ไม่ถาม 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 มาตอบตรงนี้ มาตอบตรงนี้ ตอบ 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 อืม acting เยอะ สีอะไรอ่ะ คือสีอะไร
ฟ้า
สีฟ้าคือวันอะไร
สุก
ใช่ โอ้ยเรื่องนี้เจ๋งแฮะ พ่ออ่านเสร็จแล้ว พ่อถามจินกับเรนนี่ครบแล้ว
เฉลย
ไม่มีเฉลย เพราะมันไม่มีผิดมีถูก คนอื่นก็จะรู้ว่าเรนนี่กับจินน่ะ รู้ใจกันแค่ไหน รู้ไหมว่ารู้เยอะหรือน้อย ตอบถูกเยอะเปล่า
หน่อยจบหน่อย
ไม่น้อยนะ ตอบถูกกันเกือบหมดเลย <laughs> อะอะไรนะ <laughs> ข้าบ้าผม เก่งมากเก่ง
เรนนี่เกิดวันอะไรคะ
เสาร์ค่ะ
วันเสาร์สีอะไรคะ
ม่วง
เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ
สีม่วง
มันทำไมลูกสีม่วงอยากได้
เกิดวันเสาร์
อะไรนะ นี่เกิดเป็นสาวอีกแล้ว
ปี๊บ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 
นี่เกิดเกิดวัน เกิดวันอะไรคะ
เกิดวันเสาร์ค่ะ
ถ้าพ่อมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกเรนนี่อ่ะ เรนนี่จะเชื่อพ่อไหม
เชื่อ
จินรู้ว่าเรนนี่ไม่เกิดวันเสาร์
เกิดอะไรอ่ะ
นี่จริงๆนะ
เกิดอะไร
อยากรู้เหรอ เขาบอกว่าเรนนี่เกิดวันพฤหัส
ไม่ใช่
จริงลูก นี่เรื่องจริง ทุกคนจำผิด
เพราะโกหกนี้เกิดวันเสาร์
พ่อไม่ได้โกหกจริงๆลูก
ไม่
จริงๆวันพฤหัสหนูเกิดพฤหัสจริงๆพ่อไม่ได้โกหก
Don't listen to this, Rainy.
มีคนบอก
He's crying.
มีคนไปเช็ควันเรนนี่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด
Cover my
เมษา
ear. Cover my ear.
ในปีนั้นมันไม่ใช่วันเสาร์ลูก
นี่เกิดวันเสาร์
ไม่ใช่พฤหัสลูก
ไม่ใช
พฤหัสจ่ริงๆ เดี๋ยวต่อไปจำผิดนะ นี่จำผิดมา
เกิดวันเสาร์
จำผิดมาปีนึงแล้วนะ เกิดวันพฤหัสลูกจริงๆนะ
ไม
พ่อโอ๋พฤหัสจริงๆ
่
จำผิดไปแล้วอ่ะพ่อขอโทษพ่อไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนทุกคนขอโทษ ทุกคนไม่ได้ตั้งใจจะบอกเลยนี่เกิดวันเสาร์ทุกคนจำผิดจำใหม่นะคะ เราจำผิดนะลูกเราต้องจำใหม่แล้ว นะ พ่อขอโทษ ยกโทษให้พ่อไหม ยกโทษให้พ่อไหมคะ เออมานี่มามากอดขอโทษขอโทษ นะโอเค จริงๆเราก็
จริงๆแล้วก็
ยังไงนะ พูดไม่ออก ทุกคนรู้แล้วนะครับ จากที่เห็นเราเข้าใจผิด แต่เดี๋ยวเราจะรอคนที่เขาเข้าใจผิดคนแรกที่ความตอนนี้เรนนี่เกิดวันอะไรคะ รู้ยัง
เกิดวันพฤหัส
สีอะไรคะ
สีส้ม
สีที่เรนนี่ชอบตอนนี้คือสีอะไรคะ
ชมพูชมพู
เฮ้ย ไม่ใช่สีส้มเหรอวันพฤหัสภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไม่ใช่วันอังคาร Orange
ฮะ
Orange
นี่เรนนี่ก็รู้แล้ว แล้วเรนนี่ก็ถูกเปลี่ยนความทรงจำเหมือน Men in Black เลยเฮ้ยเมื่อก่อนนี้เกิดวันอะไรคะ
พฤหัส
เห็นไหม นี่ครับ
Memory ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จินกับเรนนี่จำได้ไหมที่วันนั้นน่ะเราอยู่ออฟฟิศอะแล้วเรานั่งดูคลิปตัวเองกันน่ะจำได้เปล่า
ไม่ได้ค่ะ
แล้วเวลาจินกับเรนนี่ดูคลิปตัวเองเห็นตัวเองในนั้นแล้วรู้สึกยังไงอะ <laughs> ยกมือยกมือ
รู้สึก ว่า อยากทำคลิปอีก
อยากทำคลิปอีกเหรอ
เพราะว่าจินคิดว่าทุกคนจะเห็นแล้วยิ้ม
อืมเพราะจินดูจินยิ้มไหม อะ เรนนี่อะเห็นตัวเองในคลิปแล้วรู้สึกยังไงคะ
I feel great.
Great แล้วคิดว่าตัวเองตลกไหมอะในคลิปอะ
Yeah, funny.
วันนี้เหรอสวยไหมตัวเองในคลิปสวยปะ
Funny. I don't know.
No.
Funny.
<laughs> ฟันนี่เหรอไม่สวยเหรอคะ
No, I don't know.
จินกับเรนนี่คิดว่าทำไมคนถึงชอบดูพวกเราอ่ะ
เพราะว่าเราน่ารัก เราเราอยู่ใน family
อืมพี่จินนะคะ
เพราะว่าเราเป็นเด็กน่ารัก
เพราะว่าเราเป็นเด็กน่ารักอันนี้ไม่ไม่เชิงคำถามหรอกแต่อยากให้จินกับเรนนี่อ่ะฝากอะไรถึงคนที่ชอบดูพวกเราหน่อยสิที่เขา happy หรือเขา sad อยู่อ่ะ
Yeah, can I dance for them?
ได้สิ
Okay, okay. Ginger, ginger, ginger. ขอให้ทุกคน อย่างนี้นะคะ เย้ เย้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  ลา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 
ซาลาเปา
Oh, it's not bubbling anymore.